สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะนะคุณจะพาเพื่อนๆนะคะ มาอ่านหนังสือกันเนื่องจากว่านะคุณหายไปนานเลย ไปโรงเรียนมานะคะ เพื่อนๆมีการบ้านกันหรือเปล่านะคุณมีอ่านอันนี้นะคะ อันนี้ นี่ค่ะภาษาไทย แล้วก็ แบบฝึกหัดนะคะมาเอ้ยไม่ใช่แบบฝึกหัดค่ะ มันคือ แป๊บนึงนะคะ บอะบะบะยอ บะ บัน บอะบะบะยอบันนะคะแล้วก็มีบัญชีคำโอเคเดี๋ยวเราจะมาอ่าน บัญชีคำนะคุณอ่านไปแล้วนะคะแต่โทษทีนะคะอ่านไอ้นี่ไปหน่อยลืมถ่ายอ่านจบแล้วแต่ลืมถ่าย นะคะโอเคอันนี้ขอไม่อ่านนะคะ แล้วก็มีภาษาไทยภาษาไทยก็อ่านไปแล้วนะคุณถ้าคุณเรียนภาษาไทยกับครูอัดนะคะถ้าคุณจะออกมาอ่านนำทุก อ่านทุกวันเลยนะคะภาษาไทยมีทุกวันเลย โอเคก็อ่านไปแล้วมาเดี๋ยวเราจะมาอ่านอันนี้กันดีกว่านะคะ นี่วิทยาศาสตร์นะคะมาค่ะ หน้าที่13นะคะ เปิดเลยนะเราเปิดเลยแล้วเปิดเลยแล้ว ไว้แม่อย่าทำอะไรของคุณ14แป๊บนึงนะคะ โอเคเจอแล้วค่ะเพื่อนๆนี่มันก็จะเป็นหน้านี้ นี่ค่ะ หน้านี้นะคะ นี่ค่ะ นะคุณขอโทษทีนะคะพอดีว่าอ่านข้างบนนี้ไปแล้วแล้วก็อันนี้ด้วยนะคะลืมถ่ายก็เลยจะมาถ่ายอ่านอันนี้นะคะมาโอเคมาค่ะเพื่อนๆเริ่มเลยค่ะ ตออาตา มอ มอ มองอมองดออูดูตา มองดูอันนี้คือตามองดูนะคะ หออูหูฟออะฟักฟักงอฟัง รอเอ้ย สอเอียเสียเสียงอเสียง หูฟังเสียงอันนี้คือหูฟังเสียงนะคะ จออะจะมออูมูมูกอหมูดอโดโดมอดม กอรออีกิกินอกินกินไม่เอกกิน จากหมูดมกิน ก็คือจอจานนะคะจะไม่มีสระอะเพราะว่าเขาจะให้มาอ่านเองนะคะ เป็นการฝึกพัฒนาการนะคะ โอเคมาต่อไปอันนี้รออีริรินอลินวินไม่โทลิ้น ชออิชิชิมอชิมลอโอโลโลสอรสลิ้นชิมรสผออิผิผิวอผิวกออากากายอกายสออะสะสะมอสำผออะผะผะสอผัด ผิว กายสัมผัส โอเคค่ะ จบไปแล้วคลิปนี้นะคุณขอลาก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe และก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้นะคุณด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ คอมเมนต์มาด้วยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้านะคุณมีการบ้านเขียนกับการบ้านอ่านอีกนะ คุณจะมาอ่านให้เพื่อนๆฟังต่อนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ลาแล้วนะ บ๊ายบาย